เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงโคราชนะคะ ได้มอบถุงชีวิตขออภัยนะคะ ได้มอบถุงต่อชีวิตค่ะ ที่ใส่ยาสมุนไพรฟ้าทลายโจรทยอยนำไปแขวนเอาไว้นะคะ ที่หน้าบ้านของผู้กักตัวในอำเภอปากช่องค่ะ นี่เป็นเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นที่ทางจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่ทางพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ได้มอบหมายให้พันตำรวจโทวิษณุคำนวณม่วง ที่ร่วมกับจิตอาสา 904 จิตอาสาตำรวจนครราชสีมาหอการค้าโคราชนะคะ ภาคประชาชน รวมไปถึงผู้นำชุมชนโรงสูบเทศบาลเมืองปากช่องส่งมอบถุงต่อชีวิตเนี่ยนะคะ ให้กับผู้ป่วยโควิด -19 ที่อยู่ระหว่างการรอเข้าสู่ระบบการรักษา และยังกักตัวเองอยู่ที่บ้าน ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยง โดยทางพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ ก็เปิดเผยว่าชาวบ้านเดือดร้อนในช่วงโควิด -19 ในชุมชนเทศบาลอำเภอเมืองปากช่องเนี่ยจึงได้มอบหมายนะคะ ให้จิตอาสา 904 ตำรวจทางหลวงนครราชสีมาร่วมกับอสม.เทศบาลเมืองปากช่อง นำถุงต่อชีวิตค่ะ ไปแขวนเอาไว้ที่หน้าบ้านของผู้ป่วย และผู้กักตัวที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะคะ ในพื้นที่ชุมนุมโรงสูบ1เขตเทศบาลเมืองปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาสำหรับถุงต่อชีวิตถุงนี้เนี่ยนะคะ ที่ได้นำไปแจกจ่ายกันเอาไว้ตามบ้าน ก็จะมียาสมุนไพรฟ้าทลายโจรยารักษาโรคเบื้องต้น หน้ากากอนามัย สเปรย์แอลกอฮอล์และน้ำพริกกระปุกนะคะ รวมไปถึงถุงยางชีพอย่างเช่นข้าวสาร อาหารแห้ง ปลากระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพื่อให้ผู้ป่วยและผู้ที่กักตัวที่อยู่บ้านเนี่ยนะคะนำไปรับประทานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงกักตัว และถ้าหากว่าออกมาไม่ได้ถุงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะได้ถือว่าเป็นถุงต่อชีวิตนั่นเองค่ะ ขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในปัจจุบันของอำเภอปากช่อง ก็ยังถือว่าวิกฤตอย่างหนักนะคะ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ล่าสุดก็มียอดสะสมแล้วกว่า 2,000 ราย และยังมียอดผู้ป่วยเนี่ยทะลุสะสมสูงสุดด้วย รองจากพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมาด้วยนั่นเองค่ะ และในส่วนของโรงพยาบาล ในจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็ถือว่าเป็น อยู่ในส่วนที่ค่อนข้างที่จะตึงเครียดแล้วนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆโรงพยาบาลในจังหวัดก็ออกมาประกาศตั้งแต่หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าผู้ป่วยเนี่ยเต็มอัตราแล้วไม่สามารถรับผู้ป่วยรายใหม่ได้นั่นเองค่ะ